ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องโดนดิครับเมดไมนอสครับ นี่ไงเรา ปืนเรามันก็แรง ตอนนี้ก็อยู่สองชั่วโมงผมว่าเกมนี้ จะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะ เราเดี๋ยวเปิดการ์ดแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะลง stream แล้ว ว้าว เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เว้ยไอ้นี่เว้ย เร็ว ไปแล้วสกอร์เปียนห้าร้อยเมตรไอ้ขี้โกง อะ ใช้บั๊กเหรอ โอ้ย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  สกอร์เปียนอยู่ไหนเนี่ยไอตัวห้าร้อยเมตรเนี่ย เซตโอเค พี่ม่อนแนะนำไททันใช้ งานแป๊บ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 นะใช้งานระยะยาวใช่ไหม เอาจริงมันก็ไม่ยากหรอกนะถ้าเกิดเราได้ meta มาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แป๊บแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไม่คุยไอ้นี่ไอ้นี่มันส่องเราอ้าวแอบทันแอบทัน สองหนึ่ง อาชูด <laughs> โคตรแรง นี่ครับมันลบมันลบ ไม่ต้องหลบ อย่างแม่ลงไป ป๊าบ นี่คอนดอร์เปล่า โดนครับ เรียบร้อยเลย คือ คือแรงมาก ดักเดียว นี่ไงนี่ไงเรายิงเขาแล้วเราก็หิวเลือด <laughs> โอ้ย ตัวอะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพันแข้งพันขากันหมดแล้ว โดดครับ ว้าว มันหายตัวเหรอ โอเคเราแอบตรงนี้ก่อนก็ได้ เนเธอร์ว่ะเนเธอร์ว่ะ ไครซิส เนเธอร์เอาใครก่อนดี เฮ้ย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  โอ้โห เนี่ยเนี่ยชอบกระดกเป้าไปทำไมตรงนู้นก็ไม่รู้ โอ้โห อยู่บ้านกันเยอะจังเลยครับ ไม่ไปเสากันเหรอครับ เน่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  ต้องโดนเด้ ไอ้นี่ก็หายตัวเหรอหายตัวเหรอ เกินระยะว่ะ เกินระยะหมดเลย นี่ก็ได้นี่ก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หายตัวก่อนครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ เราไปจัดการแคมป์ดีกว่าวะ โอ้ย วัวโมเลอร์ ไปก่อนแล้ว อ้าว โอ้ย โอ้ย อือหือไม่ทัน จัดไป ยิงป๊อกปักป๊อกปักไป โอ้ยติดอะไรเนี่ย เอาเอาเอา ยิงไป เสร็จอุ้ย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 นี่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  ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องโดนนี่ครับเมดไมนอสครับ โดดกัน <laughs> ขออยู่ด้วยขอม่อนไปอยู่ด้วย ว้าว อ้าวติดอะไรอ่ะ โดนดิโดนดิ โอ้ย โดนโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อก โอ้ยติดอีต้นคริสต์มาสไม่ได้โดนล็อกนี่ อะไรสะกิดไหลอะไรเราเหรอ นี่ไงเรา ปืนเรามันก็แรง ร้อนเลยแม่กดเพลินไปหน่อย เร็ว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 ลงมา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  นี่ไงนี่ไง ซุบ นะ โอเคครับเราไปเสาเลยดีกว่า อ๋อมันแอบอยู่ข้างหลังนี่ เจอจันมอนเอาล้อคุณเก่ง ผมไม่เห็นเลยเนี่ย สวัสดีครับ ที พี พี ว้า <laughs> พูดว่าฮะใช้ดี ว้าว แม่เปิดนี้ไม่ดีจริงๆโอเคเพื่อนอันนี้เกมสุดท้ายแล้วนะ เอ้ย ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมต้องทำอะไรต่ออะไร อีกนิดหน่อยนะโอเคครับผมขอบคุณครับ ไอ เก้า Thailand Avenger มา อุ้ยอุ้ยอะไรกันครับผมอะไรกันครับผมพี่ อ๋อเราเป็นหุ่นซับที่ บุกเข้ามาตัวแรกไม่ได้ ไม่ได้ ผิด ผิดวิสัยหุ่นซับ หุ่นสาย support หุ่นสายแอบยิงอย่างงี้นะ นี่นี่เจ็ดร้อยเมตรเลยว่ะ เอ้ยยังไงยังไง เอาสักตัวไหม ฮะ เอเกเกเก <laughs> เรายังไม่เผยตัวเลยนะ ตัวอะไรกระดุกกระดุกอ่ะ โอ้โห สวยแล้ว โอ้ยโอ้ยแรปเตอร์โดน โอ้ย หายตัวแล้วครับไม่ไหวว่ะ โอ้โหคือส่วนแรปเตอร์ เลือดมันบางจริงนะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ไอ้นี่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 ครับนี่ครับนี่ครับ หมดยาง skill อ่ะ โดดอีก แน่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 จะยิงเพื่อนเราเว้ย หายตัวหายตัวก่อน เฮ้ยแพ้ เฮ้ยอย่าแหลกดี ชอบแหลกอ่ะแล้วก็ยิงไม่โดนอ่ะ สี่ต่อสามโอ้โหสกอร์ไม่ขาดเลยอ่ะ นี่นี่นี่ครับนี่ครับ ผู้รู้แจ้งเหรอโอ้โห ผู้รู้แจ้ง ฮัลโหล ล็อกไว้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  ไม่ล็อก เพื่อนเราไม่ล็อกเขาไว้วะ พอล็อกแล้วมันกระโดดไปได้นี่คือแสบแล้วโดนแล้วอ้าว ลงหมิงอัลติเมทหมิง โอ้โอ้ แหม ขอเย็บเย็บหน่อย นี่ไงนี่ไงดีนะเราหายตัวทันน่ะ โอ้โห กระโดดปืนอีก สุดยอดไอ้อันเนี้ยคืออาการแบบมันไม่ควรจะเกิดวะวะ นี่ไง <laughs> ตาทิพย์ว่ะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดันดิ โอ้ย นี่นี่เอริสเอริสเอริสครับ เจ๋งว่ะเซราฟเอาไปกินป่ะ เรียบร้อยครับ เฮ้ยโดนล็อก เอออู้ ว้าวว้าวอีกแล้วกระดกปืนไปทำไมวะน่ะ ต้องเสร็จเปล่าต้องเสร็จป่ะยานแม่ลงไปครับ หายตัว ใครเนี่ย <laughs> เฮ้ยลูชดอมาหูไปแล้วเหรอสั่งสอน ไปแล้ว <laughs> โหดไป นั่นไงปลิวเลย โอ้ยไม่ได้ดิอุ้ยคอนโด จะเอาวะ เอาวะ ฮะ จะเอาเหรอ นี่ไงโอ้ยเสร็จกัน แล้วกันนะเราจะต้อง มา นี่มี sniper ปะมีโยนมีโยนอันนี้ไอ้หมิง อย่ายิงมั่วดิ <laughs> แหมใส่จุกจิกจุกจิกจุกจิกไปแล้ว หมา นะไอ้นี่นี่ดีกว่านี่ดีกว่า เรียบร้อยครับยันแม่ซ้ำด้วย เอาดีเอาดี หุ่นไม่บางเนี่ยไอหุ่นไม่หนานี่ต้านทานยันแม่ไม่อยู่ อ๋อตกใจนึกว่าใครยิงโดดครับ ขยี้ซ้ำขยี้ขยี้ขยี้ มาลิงก์มา มามาครับมา เราซัดซัดหมดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ <laughs> รอดรอดแล้วดูเลือดเหลืออยู่กับผีกหนึ่ง มาเลยครับ ว้าดูเสร็จ มาเด็เอาจะเอาจะเอาเหรอ <laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุ้ยหุ้ย ไอ้ดักไอ้ดัก เพื่อนเพื่อนเพื่อนดักมีตาทิพย์ <gasps> จบ ไม่เป็นไรเรามีเยอะ เราแปดร้อยเมตรจ้า เออ โดดครับ ไอ้ดักหลบเราบลายด้วยว่ะ มามาเล็งไว้ครับสามสองหนึ่งเพื่อนมาช่วยแล้ว อุ๊ปส์ <laughs> ฟวบเดียว เกิดไหมเกิดไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก ไปคนอ้าวไปแล้วเหรอคุณสังสอน <laughs> ขอบคุณครับ ไปคนแรกเฉย เดี๋ยวก่อนแหมเราก็แบบเล่นเซฟนะ เดี๋ยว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 อันนี้คอนดอร์ป่ะไม่แน่ใจว่าคอนดอร์แน่ๆเลย เราว่า จะเอาป่ะ โดดครับ ไม่ทันไม่ทันยานแม่ลงนู้นเลยครับผม <laughs> อาจารย์อาจารย์เฮ้ยเฮ้ยนี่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  โอ้ยโดนล็อก สวยแล้วอือหือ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  <laughs> ยอม <laughs> มา ขอโยนด้วยมามา เราก็มีโดรนเหมือนกัน นี่ตัวอะไรเนี่ย หู สวยแล้ว อืมอืม ใส่เดดมาร์กไหมครับ ข้ามข้ามข้ามเอาข้ามได้ว่ะเฮ้ย อาโจอาโจอาโจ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 โอ้โหเลือดเด้งพรวดเลย เฮ้ย อุ้ย Spectre Spectre จะไปไหนจะไปไอ้นี่นี่ ว้าวว้าว โอเคเราเดี๋ยวเราลองไปให้ครับ เขาอยู่ข้างล่างมา อ้าว จบวู้ชนะไป ขอบคุณครับผมคุณศักดิ์สอนครับ donate ไอ้เป็น super sticker มา น่ารักแต่ว่าไม่ขึ้นหน้าจอ <laughs> แต่ก็น่ารักนะ ขอบคุณคุณศักดิ์สอนนะครับ โอ้โห ตึงว่าอย่างตึงสิบเจ็ดคิวนี่คือแย่งกันไปด้วย <laughs> ว้าว